มาเตรียมอาหารเย็นให้กฐินกันค่ะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นแครอทนะคะ ต้องบอกว่าผักที่เห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะ แม่ใช้วิธีการต้มนะคะ ไม่ปรุงรสใดๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ หนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ ช้อนที่ใช้ก็จะเป็นช้อนเล็กๆหน่อยนะคะ ไม่ได้แบบช้อนใหญ่มาก กระเจี๊ยบเขียวนี่คือถือว่าล้างลำไส้ดีมากเลยนะคะ ถ้าช่วงไหนให้กฐินกินก็คือจะอึแบบยาวมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่นค่ะ เวลาทำอาหารให้น้องค่ะ แม่ก็จะเลือกผักที่หลากหลายสีอะค่ะ เพื่อให้น้องได้วิตามินที่ครบ ต่อไปก็เป็นมะระค่ะ กฐินเป็นหมาที่ชอบกินมะระมากๆเลยค่ะ แม่ลองชิมแล้วมันคือขมนะ แต่กฐินชอบอะงงมากเลย ต่อไปก็จะเป็นผักกะหล่ำค่ะ จัดไปหนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ อกไก่ต้มค่ะ จัดไปสองช้อน บ้านเราจะทำอาหารแบบนี้ให้กฐินอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ตักแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ผักทุกอย่างก็จะเลือกแบบปลอดสารค่ะ อกไก่ก็จะเลือกใช้ของยูฟาร์มค่ะ ที่เลี้ยงแบบปลอดสารเหมือนกัน แล้วก็ข้าวค่ะ วันนี้ข้าวกล้องหมด กินข้าวขาวไปก่อนนะ ข้าวก็จะไม่ได้ให้เยอะมากนะคะ แล้วก็ flaxseed oil ค่ะหนึ่งปั๊ม บำรุงขนกันนิดนึง แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ กระจายกระจายทุกอย่างให้ทั่วจานค่ะ เพราะกฐินเป็นหมาที่กินเร็วมาก สั่งชามกินช้าไปแล้วค่ะ แต่ยังไม่มาส่ง อาหารทำเองแบบนี้แม่จะให้น้องกินแค่มื้อเย็นนะคะ ตอนเช้าน้องกินอาหารเม็ดค่ะ
โอ้ย ถึงเวลาที่รอคอยแล้ว กินแล้วนะ
งาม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  เกลี้ยงชามแบบไม่ต้องสืบเลยค่ะ กฐินนะเป็นหมาที่กินเก่งมาก